ประเทศอินเดียเขามีประชาธิปไตยกันอยู่ดีๆ มีการเปลี่ยนผ่านโอนถ่ายอำนาจอย่างสันติกันอยู่ดีๆเนี่ยดันเจอมะเร็งร้ายแห่งการปั่นกระแสต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อล้มการเมืองที่เป็นรูปเป็นร่างอยู่นะฮะคือในอินเดียตอนนี้เขากำลังจะ มีการเลือกตั้งนะราหุล คานธีก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่จะขึ้นมาแทนมานโมฮานซิง เสร็จแล้วมีคนที่ไปสร้างปัญหาเป็นมะเร็งร้ายของการเมืองอินเดีย คนนี้เป็น มุขมนตรีคนใหม่แห่งกรุงนิวเดลีที่มีชื่อว่าอาวินเกชริวาลนำกลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนปักหลักชุมนุมที่หน้ากระทรวงมหาดไทยของอินเดียในเมืองหลวงของอินเดีย หลายสัปดาห์มาแล้วนะฮะประท้วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับแล้วก็บอกว่ามีการคอร์รัปชันกันมากมาย คือเขาพยายามที่จะโยงการที่ตำรวจไม่ดำเนินคดีในคดีความต่างๆซึ่งรวมไปถึงคดีข่มขืนซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของอินเดียรวมไปถึงคดีคอร์รัปชันนักการเมืองในอินเดียในระดับท้องถิ่น รวมไปถึงคดีคอร์รัปชันในนักการเมืองระดับชาติในบางกระทรวงของอินเดีย ไปถึงความไม่ชอบธรรมของพรรคการเมืองในอินเดีย ไม่ชอบธรรมในที่นี้ก็ไม่ใช่พรรคคองเกรสอย่างเดียวแต่ว่าพรรคอื่นๆด้วย กระแสอย่างเงี้ยในอินเดียเขาก็พยายามจะปลุกขึ้นมาแต่ว่าส่วนใหญ่คนส่วนเขาไม่เอาด้วย นะฮะกระแสต่อต้านคอร์รัปชันในแบบที่เป็นมะเร็งร้ายสำหรับระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ในที่สุดแล้วประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบแถวหน้าเนี่ยแถวที่1หรือ first rate หรืออย่างอินเดียเนี่ย เขาไม่บ้าไปด้วย คนที่มีการศึกษาทางด้านรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศ คนที่มีประสบการณ์ทางด้านการศึกษาประวัติศาสตร์ในประเทศที่เป็นแถวที่3ของโลก ซึ่งเยอะอยู่ในทวีปเอเชียอยู่ในทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นประชาธิปไตยที่กำลังก่อตัวขึ้นมาจะรู้ด้วยประสบการณ์ทางด้านการศึกษานั้นและมีข้อมูล ที่ปรากฏชัดว่าทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอุปถัมภ์ของระบบในสังคม และเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถนำมาใช้เป็นมะเร็งร้ายในการทำลายระบอบประชาธิปไตยที่กำลังก่อตัว เป็นมะเร็งร้ายที่ใช้ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยแต่อีกหลายๆประเทศ มาดู Daily Quote วันนี้นะครับคุณจตุรนต์ฉายแสงนะครับอดีตรักษาการ หัวหน้าพรรคไทยรักไทยในช่วงตอนนั้นที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบเนี่ยนะฮะ คุณจตุรนต์เขาโพสต์เชิงประชดประชันนะฮะ เชิงประชดประชันบอกว่าการเลือกตั้งโดยที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครย่อมถือว่าไม่เป็นประชาธิปไตย เป็นการล้มล้างการปกครองและเป็นการได้อำนาจการปกครองโดยวิธีการที่ไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญ และการได้อำนาจด้วยการปกครองโดยวิธีการที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญต้องเป็น อย่างที่คุณสุเทพกับพวกผมทำอยู่สิครับนี่พูดในเชิงประชดประชันนะฮะสมมุติว่าเป็นคุณสุเทพพูด คุณจาตุรนต์ ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็จะต้องเกียร์ว่างนะครับต้องเป็นธรรมเป็นเหมือนว่าไม่ยอมจัดการเลือกตั้งแล้วอ้างว่ารัฐบาลไม่ยอมออกพระราชกฤษฎีกาให้ จะมีการ ทำท่าทีแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งเลย ในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนมีนาคม จะมีเฉพาะการเลือกตั้ง วุฒิสภา ในเดือนมีนาคมช่วงปลายเดือน นอกเหนือไปจากนั้น ขบวนการยื่นเรื่องตามมาตรา 68 ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ได้เกิดขึ้นแล้วของพรรคฝ่ายค้าน และในขณะนั้น คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าจำนำข้าวเนี่ยจะเชือดได้ถึงนายกหรือเปล่า นอกเหนือไปจากนั้นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็กำลังตรวจดูอยู่ว่าตกลงแล้วจะชี้มูลความผิดให้กับสสและสว ที่นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเกี่ยวกับที่มาของสว ที่ผิดมาตรา 68 เนี่ย จะเชือดพวกนั้นได้ด้วยหรือไม่ โอกาสในการทำรัฐประหารสำหรับเมืองไทยมีไหม มีถ้าปิดเกมไม่ได้ ด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกต.และวุฒิสภาแต่ว่าอย่างไรก็ดีช่องทางในการปิดเกม ด้วย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกต.และวุฒิสภานั้นยังมีอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสในการเห็นรัฐประหารในเดือนมีนาคมคงจะไม่มี แต่ว่าโอกาสในการเห็นรัฐบาลใหม่ หลังสงกรานต์เป็นต้นไปมีแน่และจะไม่เป็นรัฐบาล ของพรรคเพื่อไทย ขั้นตอนในการปิดเกมจะเป็นอย่างไร นี่คือเหตุผลที่คุณต้องดู Voice TV ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่เราเป็นฟรีดิจิทัลจะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ในการตั้งรัฐบาลเผด็จการใหม่และในการล้มรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีอยู่ในปัจจุบัน หัวเลี้ยวหัวต่อนี้เป็นช่วงสำคัญ สิ่งเดียวที่ผมเป็นห่วงคือผมเป็นห่วงว่าเมื่อเขาปิดเกมแล้ว ที่เหลือที่เขาไปเลือกตั้ง20ล้านคนเนี่ย คุณจะปกครองเขาไม่ได้ คนที่ประเมินว่าจะปกครองได้อาจจะประเมินศักยภาพของรัฐบาลใหม่ผิด นะฮะ เรื่องนี้ต้องวิเคราะห์กันต่อ ในช่วงเดือน2เดือนข้างหน้านี่แหละที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ของการเมืองไทย นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้าครับสวัสดีครับ